อ่าวันนี้ทำอะไรคะ
ดอกไม้ลอย
ดอกไม้มันจะบานที่ไหนคะ
ในน้
บานที่ในกะละมัง <laughs> บานในน้ำมันจะบานหรือมันจะหก เดี๋ยวให้ต่อขั้นต่อไปให้เด็กๆพับ พับยังไง เดี๋ยวคุณครูจะพับให้ดูค่ะพับไหนใครพับเสร็จแล้ว ไหนใครพับเสร็จแล้ว อ่า พับเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ พับเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าพับพับ พับเสร็จแล้วเราจะเอากระดาษที่เราพับได้เนี่ย ลงไปที่น้ำนะคะ ค่อยๆวางนะคะ กระดาษที่เป็นดอกไม้ของเราจะวางลงไปในน้ำแบบนี้ อ่า สังเกตนะ จะเกิดอะไรขึ้น เอาของปีใหม่ลงก่อนนะคะ เราสังเกตของปีใหม่นะ พอเราลงไปปั๊บ อ่า สังเกตนะจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตนะ ว้าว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 ดูสิเกิดอะไรขึ้น
ำแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลอย
แล้วยังไงคะ ยังไงต่อคะ
มันเปิดออกมาเอง
ฮะ
มันเปิดออกมาเอง
อ่าไหนลองของหนูวางลงไปสิคะ วางให้ถูกด้านนะ อ่ะบัตเตอร์เอาวางลงไปลูก อ่ะใครจะบานก่อน อ่ะฟาเดียวางให้ถูกฝั่งนะลูก
หนูปีปีใหม่บานก่อน
ปีใหม่บานก่อน ว้าโอ้ก็ปีใหม่วางก่อนมันก็ต้องบานก่อน
เฮ้ย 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 เหมือนกระโถนเลยใช่
บานแล้ว บานแล้ว
เฮ้ยไป